สวัสดีค่ะ จุดเตาเข้าครัวกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำยำใหญ่กันค่ะ ยำใหญ่เป็นอาหารโบราณอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่หาทานได้ยาก ก่อนจะไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำกระเทียมดองพริกจินดาแดง แล้วก็รากผักชีไปตำรวมกันก่อนนะคะตำออกมาก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำยำใหญ่ก็จะมีกระเทียมดองพริกจินดาแดง รากผักชีตำรวมกันแบบนี้นะคะ ถั่วลิสงบด น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ไข่ต้ม แล้วก็ไข่แดง ไก่ฉีก แล้วก็กุ้งต้มนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ หนังหมูซอยเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ ในส่วนของผักก็จะมีแตงกวานะคะ หั่นสไลด์บางๆแบบนี้ค่ะ ผักสลัดค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆพอคำแบบนี้นะคะ มะนาว หอมใหญ่ หั่นขวาง แล้วก็แครอทหั่นฝอย มะเขือเทศ ขึ้นฉ่าย หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำน้ำยำกันเลยค่ะ ในส่วนของน้ำยำเราก็จะใส่พริกที่เราตำไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว มะนาว บีบใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ บี้น้ำตาลให้ละลายเข้ากันเลยค่ะ พอทุกอย่างละลายดีแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ไข่แดงลงไปค่ะ ใส่ไข่แดงลงไป1ฟองนะคะ เอาเฉพาะไข่แดงค่ะ แล้วก็ถั่วลิสง จากนั้นทำการบี้ไข่แดงนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็จะใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ ใส่ไข่ต้มลงไปค่ะ ไก่ฉีกใส่ลงไปเลยค่ะ หนังหมูนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไป แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆคนเบาๆนะคะ ตะล่อมตะล่อมคนไปค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่หอมใหญ่ แครอท มะเขือเทศ ขึ้นฉ่าย แตงกวา ต้นหอม ผักสลัด พอเราใส่ทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ ก็ค่อยๆตะล่อมค่ะ ตะล่อมคนเขาเบาๆนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ พอเราคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการทำยำใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำการชิมกันเลยค่ะ ตักคำโตๆเลยค่ะ มันจะออกรสชาติมันๆค่ะ มีความหวานมันเค็มนิดๆนะคะ แล้วก็เปรี้ยวหอมมะนาวค่ะ ใครมีโอกาสก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ยำใหญ่ค่ะ เป็นเมนูของคนสมัยโบราณนะคะ หาทานได้ยากค่ะ เราทำทานเองที่บ้านได้ง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ